คลิปหนึ่งแล้วกัน เป็นทีมตีมังกร ยี่สิบห้า เป็นทีมที่ทำสองปาดเหมือนกันครับ ลูกเกดสองปาด แวมไพร์สองกัด จะใช้เข้าไร้ในการดัน ไป มังกร ยี่สิบห้า ใช้เอ็มเป็นลด cooldown นะครับ เดี๋ยวไปดูท็อปปิ้งท้ายคลิปเหมือนเดิม โอเค มาถึงใช้ Dark Shock ครับ
목마르다고 숨어도 소용없어.
ลูกเกดครับ โอเค ช็อตนี้จะชิลหน่อยนะ
이걸로 끝이다.
Dark Shock ครับ
목마르다고 숨어도 소용없어.
อ่า จะสังเกตได้เลยนะครับว่าเข้าไรอ่ะ มันจะยิงลูกน้องไปข้างหลัง damage น่าจะเยอะกว่าแหละ แต่คือถ้าจะเอาชัวร์ๆเห็นไหมโอ้โห ที่ damage มันเยอะกว่าไม่ใช่อะไรครับ เพราะว่าเป็นมังกรที่เลเวลน้อยด้วยแหละ อืม มันจะได้ damage จากหลายๆตัวละครนะครับ เมื่อกี้นี้น่าจะกัดคีด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็จะมี damage จากข้าวไรอ่ะมาอีกระดับหนึ่งครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นอีกทีมเป็นทีมทางเลือกแล้วกันนะสำหรับทีมนี้นะครับ แล้วก็ไปเราไปดูที่ท็อปปิ้งกันดีกว่าครับ เพราะว่า ทั้งสองทีมเดี๋ยวจะมีลงสองคลิป ทั้งสองทีมเนี่ยเป็นทีมที่เล่นได้จริงอ่ะมันใช้ได้จริงครับ โอ้โห คุณเลดแอดเขาไปที่หนึ่งเลยอ่ะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย เข้ามาก็ประกาศศักดาเลยนะครับ อันนี้คือท็อปปิ้งนะครับ
버려진 마을이라 는 이름만 가 지고
ใครที่
우리 마을을 판단하지 마.
จะทำแบบ ลูกเกดสองปาดเนี่ยลด cooldown ต้องประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นอย่างต่ำนะครับสำหรับท็อปปิ้ง attack ล้วนเนี่ย คือมันจะได้ damage ด้วยแล้วก็จะปาดที่สองทันนะ cooldown มันจะทัน ตัวที่สองก็จะเป็นแวมไพร์ครับ
조급해하지 말 고 여유 를 좀 가 져보 자 고.
ลด cooldown ถ้าเพื่อนๆจะเอาชัวร์ทุกเวลอ่ะ ก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันจะชัวร์กว่า เข้าไรเนี่ย
애 송이 들 그렇게 부드러워서야 되겠 어?
ตัวเนี้ย ถ้าจะเอาชัวร์จริงๆแบบไว้มังกรสูงๆเนี่ย ที่ควรจะมีนะครับ คือลดความเสียหายระดับหนึ่ง เอาลดความเสียหายเพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่งอ่ะมันจะช่วยได้เยอะครับ มันจะทำให้ยืนได้ค่อนข้างดีกว่านี้ หรือไม่ก็ใส่เป็นถึกๆไปเลยครับ เพราะว่าเราเอาไว้ดัน มันไม่ได้จ่าย damage ขนาดนั้นน่ะ ถ้าจะทำมังกรสูงๆนะสำหรับทีมนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นชาเอมอ่ะ
어둠 마녀 쿠키님을 위하여!
ง่ายๆครับชาเอมคือทำลด cooldown ให้มันเกิน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเล่นได้แน่ๆครับ ต่ำสุดคือ สิบหกจุดห้า แต่ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องกดเป๊ะมากๆ ห้ามพลาดแม้แต่วิเดียว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พลาดนิดหน่อยยังพอยังพอได้ครับ อ่ะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Dark Shock ครับ
내가
Dark Shock ลดความเสียหายอย่างเดียวครับไม่จำเป็นต้องมีลด
두렵 나?
cooldown ครับ กด Dark Shock ตอน เอ่อ ตอนที่มันเป็นเลขหนึ่งอะยังไงก็วนทันครับสำหรับ Dark Shock นะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง MANGAME ให้ด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube และ Facebook นะครับ stream ทุกเกือบทุกวันในช่องเอ่อ Facebook นะครับ ไปเพื่อนๆ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม